โรงเรียนพัฒนาการศึกษาบริบาล สวัสดีค่ะนักเรียน บทที่ 13 ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายค่ะ ระบบไหลเวียนโลหิตจะประกอบไปด้วยเลือด หัวใจ หลอดเลือด และระบบน้ำเหลือง โดยหัวใจจะทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เปรียบเสมือนกับระบบขนส่งของร่างกายนะคะ ที่จะทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร น้ำ ก๊าซออกซิเจนต่างๆ โดยเลือดเนี่ยจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และนำเอาของเสียจากการเผาผลาญสารอาหาร เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปค่ะ มาดูกันที่องค์ประกอบแรกของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ นั่นก็คือเลือดหรือบัตร โดยร่างกายของคนปกตินะคะ จะมีเลือดประมาณ 7-9% ของน้ำหนักตัว หรือประมาณ 75 ซีซีต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งเลือดนะคะก็จะประกอบด้วย 2 ส่วน คือ 1 พลาสมาหรือน้ำเลือด มีประมาณ 55% ของเลือดทั้งหมด และ 2 เซลล์เม็ดเลือดต่างๆ มีประมาณ 45% ของเลือดค่ะ พลาสมาหรือน้ำเลือด เป็นส่วนประกอบใหญ่ที่มีอยู่ถึง 55% ของเลือดทั้งหมด มีสภาวะเป็นเบส ประกอบไปด้วยน้ำถึง 91% แล้วก็สารอื่นๆอีก เช่น โปรตีน 7% วิตามิน เกลือแร่ เอนไซม์ ฮอร์โมน แล้วก็ก๊าซอีกประมาณ 2% นะคะ โดยน้ำเลือดจะทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่ย่อยแล้ว เกลือแร่ ฮอร์โมน แล้วก็พวกแอนติบอดี ไปให้เซลล์ที่ส่วนต่างๆของร่างกาย เลือดนะคะ ถ้ามีการเจาะใส่หลอดเลือดทิ้งไว้เป็นเวลานาน จะมีการแบ่งชั้นที่ชัดเจนระหว่างเซลล์ เม็ดเลือด แล้วก็พลาสมา ลักษณะคล้ายๆกับรูปทางด้านขวามือเลยค่ะ ส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งของเลือดนะคะ ก็คือเซลล์เม็ดเลือดหรือ blood cell จะประกอบไปด้วยเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดประมาณ 4% และที่เหลือก็จะเป็นเม็ดเลือดแดงอีกประมาณ 41% ค่ะ เราจะมาดูเซลล์เม็ดเลือดแต่ละตัวไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเริ่มต้นที่เซลล์เม็ดเลือดแดงหรือ red blood cell เป็นเซลล์ที่มีลักษณะกลมแบน แล้วก็มีรอยเว้าตรงกลางทั้งสองด้าน เม็ดเลือดแดงจะถูกสร้างที่ไขกระดูก ตับ แล้วก็ม้าม มีอายุอยู่ที่ 110 วันถึง 120 วัน หลังจากนั้นก็จะถูกทำลายค่ะ เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ จะทำหน้าที่ขนส่งก๊าซออกซิเจนจากปอดไปเนื้อเยื่อ จากนั้นก็จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อไปกำจัดที่ปอดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดงยังมีส่วนประกอบที่สำคัญที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งมีความสามารถในการจับออกซิเจนได้ดี ช่วยในการขนส่งก๊าซออกซิเจนจากปอดไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย อีกทั้งบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ จะมีโปรตีนบางชนิดที่ทำหน้าที่ในการกำหนดหมู่เลือด นั่นก็คือกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป O แล้วก็กรุ๊ป AB ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆค่ะ มาต่อกันที่เซลล์เม็ดเลือดขาวหรือ white blood cell นะคะ จะมีลักษณะกลมแล้วก็โตกว่าเม็ดเลือดแดง เคลื่อนไหวได้โดยอิสระคล้ายๆอะมีบา แต่จะมีอายุสั้นกว่าอยู่แค่ 7-14 วัน โดยเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ จะทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค และจับกินสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายของเลือดนะคะ นั่นก็คือเกล็ดเลือด platelet จะมีลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆลอยกระจัดกระจายอยู่ในเลือด สร้างจากไขกระดูก และมีอายุสั้นที่สุดอยู่ที่ 3-4 วันเท่านั้นค่ะ ทำหน้าที่ที่จะทำให้เลือดแข็งตัวในบริเวณที่มีบาดแผลในร่างกายนะคะ ถ้าดูจากรูปด้านขวา นักเรียนจะเห็นว่าปริมาณของเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะมากกว่า แล้วก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาว จากนั้นก็จะมีเกล็ดเลือดออกมาปะปายนะคะ เลือดในร่างกายเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่นำอาหารและสารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ของร่างกาย ช่วยในการหายใจ โดยการนำออกซิเจนจากปอดลำเลียงไปยังเซลล์ค่ะ จากนั้นก็ลำเลียงของเสียซึ่งเกิดจากการเผาผลาญเพื่อขับออกมาภายนอกร่างกาย ลำเลียงฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อไปยังเซลล์ ช่วยควบคุมความสมดุลของเหลวในร่างกาย รักษาอุณหภูมิของร่างกาย รักษาระดับของความเป็นกรดด่างของร่างกาย แล้วก็ช่วยป้องกันและทำลายเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ ระบบหมู่เลือด Blood Group System นะคะ มีขึ้นมาเพื่อแบ่งกรุ๊ปเลือดต่างๆ ที่เรารู้จักกันก็คือกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป O แล้วก็กรุ๊ป AB นอกจากที่จะแบ่งตาม ABO แล้วนะคะ ก็จะมีการแบ่งตาม RH ก็คือ RH ลบและ RH บวก เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าคนไข้ควรจะได้รับเลือดกรุ๊ปไหน หรือที่เราได้ยินในละครบ่อยๆนะคะ กรุ๊ปเลือดที่หายากก็คือ AB negative เดี๋ยวเรามาดูกันทีละระบบเลยนะคะ โดยเริ่มต้นที่หมู่เลือดระบบ ABO เป็นหมู่เลือดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถูกกำหนดโดยสารแอนติเจนที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง 2 ชนิด นั่นก็คือแอนติเจน A และแอนติเจน B โดยในคนที่ไม่มีสารแอนติเจนนะคะ ร่างกายก็จะสร้างสารแอนติบอดีขึ้นมา เพื่อต่อต้านสารแอนติเจนชนิดนั้นๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้ได้รับเลือดไม่ตรงกรุ๊ปนะคะ หรือว่าผิดหมู่ จะทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรง ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถ้าคนเราได้รับเลือดไม่ตรงกรุ๊ปหรือตรงหมู่เลือด จะทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ ทีนี้เรามาดูตารางด้านล่างนะคะ ว่าหมู่เลือดไหนรับเลือดได้จากกรุ๊ปไหนบ้าง แล้วก็ให้เลือดกรุ๊ปไหนได้บ้าง มาเริ่มที่กรุ๊ป A ก็จะรับเลือดได้จากกรุ๊ป A เหมือนกัน แล้วก็กรุ๊ป O แล้วก็สามารถให้ได้กรุ๊ป A และกรุ๊ป AB ค่ะ ส่วนกรุ๊ป B นะคะ จะต้องรับเลือดจากกรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป O แล้วก็ให้ได้แค่กรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป AB ค่ะ ส่วนกรุ๊ป AB นะคะ สามารถรับได้จากทุกกรุ๊ปเลย แต่ให้ได้กับแค่ AB เท่านั้น ตรงข้ามกับกรุ๊ป O นะคะ กรุ๊ป O จะรับเลือดได้จากกรุ๊ป O ด้วยกันเท่านั้น แต่สามารถบริจาคให้กับทุกกรุ๊ปได้เลยค่ะ มาต่อกันที่หมู่เลือดระบบ RH นะคะ เป็นหมู่เลือดที่มีความสำคัญรองลงมาจากหมู่เลือดระบบ ABO ซึ่งแบ่งได้เป็น 2 อย่างก็คือ RH ลบและ RH บวก ในคนไทยเราเนี่ยพบว่ามีถึง 99.7% ที่มีหมู่เลือด RH บวก ส่วนใน RH ลบนะคะ พบว่ามีเพียงแค่ 0.3% เท่านั้น หรือใน 1,000 คนจะเจอแค่ 3 คนเท่านั้นค่ะ เราเลยเรียกหมู่เลือดนี้ว่าหมู่เลือดพิเศษ หมู่เลือดระบบ RH นะคะ มีความสำคัญในการตรวจหาหมู่เลือด ก่อนที่จะให้เลือด ไม่อย่างนั้นคนไข้จะได้รับอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อจำกัดในการให้เลือดกันนะคะ คนไข้ที่มีหมู่เลือดเป็น RH ลบก็ควรจะได้จากคนที่ RH ลบเหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีเร่งด่วนฉุกเฉิน ไม่สามารถหาเลือด RH ลบได้ทัน สามารถรับเลือดปกติที่เป็น RH บวกได้ แต่ได้เฉพาะครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ครั้งต่อไปจะรับไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคนไข้ที่มี RH บวก สามารถรับ RH ลบได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ อวัยวะต่อมาของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ก็คือหัวใจหรือ heart เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียน มีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของหัวใจ ตั้งอยู่บริเวณกลางทรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง โดยจะเยื้องไปทางซ้ายเล็กน้อย ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็คือเยื่อหุ้มหัวใจ มีลักษณะเป็นถุงหุ้มอยู่รอบๆหัวใจ ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับหัวใจค่ะ โดยคนเรานะคะ หัวใจจะแบ่งออกเป็น 4 ห้อง คือห้องบน 2 ห้องล่าง 2 แล้วก็จะมีลิ้นหัวใจกั้นระหว่างห้องบนแล้วก็ห้องล่าง ซึ่งหัวใจแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีหน้าที่เรียงลำดับตามการไหลเวียนของโลหิตค่ะ อย่างที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าหัวใจของคนเราแบ่งได้ 4 ห้อง ทีนี้เรามาดูกันทีละห้องเลยว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่หัวใจห้องบนขวาหรือ right atrium เป็นช่องที่รับเลือดเสียแล้วก็เลือดดำจากทุกส่วนของร่างกาย ถัดมานะคะ เป็นห้องหัวใจด้านบนซ้ายหรือ left atrium รับเลือดดีหรือเลือดแดงออกจากปอด แล้วก็ถัดมาเป็นหัวใจห้องล่างซ้าย left ventricle จะทำหน้าที่รับเลือดดีจากหัวใจห้องบนซ้าย แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และส่วนสุดท้ายนะคะ ห้องหัวใจล่างขวาหรือ right ventricle จะทำหน้าที่รับเลือดจากห้องบนขวา แล้วส่งไปฟอกที่ปอดค่ะ มาดูกันต่อที่ตำแหน่งลิ้นหัวใจหรือ heart valve นะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกคือลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องบนกับห้องล่าง มาเริ่มกันที่ไตรคัสปิดวาล์วนักเรียนดูในรูปนะคะ ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวา และถัดมานะคะ ขวามือล่างในรูปนะคะ ไมตรัลวาล์วจะเป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องซ้ายบนและห้องซ้ายล่างค่ะ ส่วนที่2นะคะ จะเป็นส่วนลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องล่างกับหลอดเลือดใหญ่ นั่นก็คือ pulmonary valve จะเป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องล่างขวากับหลอดเลือดแดงใหญ่ที่จะไปที่ปอดค่ะ ส่วนอีกอันสุดท้ายนะคะ aortic valve จะเป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดแดง aorta ค่ะ ทีนี้มาดูการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต ให้นักเรียนดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ จะเริ่มจากการที่เลือดดำหรือเลือดที่มีปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์สูง จากร่างกายไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา แล้วก็ไหลไปที่หัวใจห้องล่างขวา เมื่อหัวใจห้องล่างขวาได้รับเลือดนะคะ ก็จะมีการบีบตัวแล้วส่งเลือดไปฟอกที่ปอด การฟอกเลือดที่ปอดนะคะ ก็คือการที่ทำให้เลือดดำที่มีคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นเลือดแดงที่มีปริมาณออกซิเจนสูง เมื่อได้เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงนะคะ ก็จะส่งเลือดไปที่หัวใจห้องบนซ้าย จากนั้นก็จะบีบตัวส่งมาที่หัวใจห้องล่างซ้าย เมื่อหัวใจห้องล่างซ้ายได้รับเลือดนะคะ หัวใจห้องล่างซ้ายก็จะบีบเลือดจากตรงนั้นที่มีปริมาณออกซิเจนสูงๆ ส่งไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ อวัยวะต่อมาของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ก็คือหลอดเลือดหรือ blood vessels จะมีอยู่ 3 ชนิดก็คือ หลอดเลือดแดง artery หลอดเลือดดำ vein แล้วก็หลอดเลือดฝอย capillary ค่ะ หลอดเลือดแดงหรือ artery นะคะ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงออกจากหัวใจ ไปยังหลอดเลือดฝอยเพื่อนำไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายต่อค่ะ หลอดเลือดดำนะคะ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย กลับเข้าสู่หัวใจแล้วก็ไปฟอกที่ปอด ซึ่งเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดดำนะคะ จะมีปริมาณของออกซิเจนอยู่น้อย ก็เลยต้องเอาเลือดไปฟอกที่ปอดเพื่อให้มีออกซิเจนสูงขึ้นค่ะ หลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจ แล้วก็ส่งไปฟอกที่ปอด ซึ่งเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดดำนะคะ จะเป็นเลือดที่มีปริมาณของออกซิเจนอยู่น้อย ก็เลยต้องส่งไปฟอกที่ปอดเพื่อให้ปริมาณของออกซิเจนสูงขึ้นค่ะ หลอดเลือดฝอยหรือแคปิลลารีนะคะ เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากๆ ทำหน้าที่นำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปยังเซลล์ แล้วก็นำเลือดดำจากเซลล์ไปยังหลอดเลือดดำค่ะ หลอดเลือดฝอยนะคะ ก็เลยเปรียบเสมือนตัวกลางที่เชื่อมระหว่างระบบไหลเวียนโลหิต ระหว่างหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำ ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดูองค์ประกอบสุดท้ายของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ นั่นก็คือระบบน้ำเหลืองหรือ Lymphatic System ค่ะ เป็นระบบลำเลียงสารอาหารต่างๆ ให้กลับเข้าสู่หลอดเลือด โดยเฉพาะสารอาหารพวกกรดไขมันที่ดูดซึมจากลำไส้เล็ก ระบบน้ำเหลืองนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำเหลือง ท่อน้ำเหลือง แล้วก็อวัยวะน้ำเหลือง รวมไปถึงอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำเหลืองนะคะ โดยระบบน้ำเหลืองนะคะ จะไม่มีอวัยวะสำคัญสำหรับสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆค่ะ น้ำเหลืองหรือลิมนะคะ ส่วนประกอบจะคล้ายๆกับในเลือดเลย แต่ว่าไม่มีเม็ดเลือดแดง น้ำเหลืองเป็นของเหลวที่จะซึมผ่านผนังเส้นเลือดฝอยออกมาอยู่ระหว่างเซลล์หรือรอบๆเซลล์ เพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์นะคะ ในน้ำเหลืองจะมีโปรตีนโมเลกุลเล็ก เช่นอะบูมิน และมีสารโมเลกุลเล็กๆ เช่น แก๊ส น้ำ แล้วก็น้ำตาลกลูโคสเป็นต้นค่ะ ท่อน้ำเหลือง lymph vessel เป็นท่อตันที่มีอยู่ทั่วร่างกาย แล้วก็มีขนาดแตกต่างกันออกไปนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆหลอดเลือดดำ คือมีลิ้นกั้นป้องกันการไหลกลับของน้ำเหลือง โดยการไหลเวียนน้ำเหลืองนะคะ จะประกอบไปด้วยร่างแหของหลอดน้ำเหลืองที่กระจายอยู่ทั่วร่างกาย เพื่อลำเลียงน้ำเหลืองกลับเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ ต่อมน้ำเหลืองหรือลิมโนดจะมีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่วนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะมีการลำเลียงน้ำเหลืองผ่านท่อน้ำเหลือง ซึ่งระหว่างทางนะคะของท่อน้ำเหลืองจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่เป็นระยะระยะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ จะทำหน้าที่กรองน้ำเหลืองแล้วก็ผลิตน้ำเหลืองค่ะ ดูอวัยวะในระบบน้ำเหลืองนะคะ ก็คือต่อมทอนซิล จะอยู่บริเวณส่วนต้นของทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ ก็คือถ้าเราอ้าปากก็สามารถมองเห็นได้เลยนะคะ ต่อมทอนซิลนะคะ จะป้องกันเชื้อโรคที่ผ่านเข้ามาในร่างกายทางอาหารแล้วก็ทางลมหายใจค่ะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูรูปทางด้านขวามือ เวลาเราอ้าปากนะคะ เราจะเห็นทอนซิลอยู่ระหว่างข้างๆลิ้นไก่ ถ้าเป็นทอนซิลปกตินะคะ ก็จะเป็นสีแดงหรืออมชมพู แต่ถ้าเราเจ็บคอแล้วเราอ้าปาก เห็นว่าทอนซิลของเรานะคะ มีตุ่มสีขาวหรือเหมือนตุ่มหนอง แสดงว่าทอนซิลอักเสบนะคะ ควรที่จะไปพบคุณหมอค่ะ อวัยวะต่อมานะคะ ม้ามหรือสปลีน เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของระบบน้ำเหลือง อยู่บริเวณช่องท้องทางด้านซ้ายใต้กระบังลม มีรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยม โดยหน้าที่ของม้ามนะคะ จะสร้างเม็ดเลือดแดงในขณะที่ยังเป็นตัวอ่อนขณะตั้งครรภ์ แล้วในผู้ใหญ่นะคะ จะทำหน้าที่สร้างลิมโฟไซต์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ม้ามจะทำลายสิ่งแปลกปลอม เกล็ดเลือด แล้วก็เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุค่ะ ต่อมไทมัสนะคะ เป็นเนื้อเยื่อน้ำเหลืองที่เป็นต่อมไร้ท่ออยู่บริเวณรอบหลอดเลือดใหญ่ของหัวใจ ทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เพื่อส่งเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ โดยหน้าที่ของระบบน้ำเหลืองนะคะ จะช่วยนำโปรตีนในช่องระหว่างเซลล์ที่หลุดออกมาจากหลอดเลือดฝอย และสารอื่นๆกลับเข้าสู่หลอดเลือดใหม่อีกครั้ง ช่วยกำจัดพวกแบคทีเรียและสารแปลกปลอมอื่นๆ สร้างสารต้านทานโรค แล้วก็เป็นช่องทางผ่านของอาหารโดยเฉพาะไขมันค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนทราบเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิต ว่ามีอวัยวะอะไรบ้าง แล้วก็ทำงานร่วมกันยังไง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ